สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกทุกๆท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้กับมาพ้อแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับ ในวันที่ 24 เมษายน 2568 นะครับ FC หลาย ๆ ท่านนะครับ ให้มาติดตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ กับลูกกอกแมวคุณป้ารำน้องข้าวทิพย์นะครับ วันนี้แอดมินก็ได้มาตามให้เด้อครับเด้อ เพราะว่าป้ารำบอกว่าให้พักผ่อนจังซี่เนาะครับเนาะ
จุดเลยเนาะ
ป้ารำเพิ่นก็อธิษฐานนะครับ แต่งขันห้าให้เรียบร้อยนะครับ ขอพรขอโชคลาภกับลูกกอกแมวนะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเด้อครับเด้อ ผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับ ในวันศุกร์ที่ 25 ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ กับลูกกอกแมวนะครับ
คือบ่ได้เสีย
ลมมันแรงนะครับเนาะ มันอยู่ติดกับทงไฮ่ทงนานะครับ ลมแรงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวป้ารำเพิ่นกำลังจุดธูปให้นะครับ
ให้โชคให้ลาภเด้องวดนี้ เซาเมื่อยมาหลายงวดละ
แสดงว่าเพิ่นพักผ่อนมาหลายงวดเนาะป้ารำเนาะ
แม่น งวดนี้แล้วตัวตรงเด้อ
มื้อนี้ก็ขอมื้อเดียวในวันศุกร์นะครับ เพราะว่าหนึ่งอาทิตย์ไม่ได้ติดตามนะครับ ตัวเลขแนวทางลูกกอกแมวป้ารำน้องข้าวทิพย์นะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุนะครับ ตอนนี้นะครับ ลมแรงนิดนึงนะครับ ป้ารำเพิ่นกำลังจุดธูปให้อยู่นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผู้ใดเข้ามานะครับ ก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรขอโชคลาภไปนำกันนะครับ กับลูกกอกแมวนะครับ เพราะว่า FC หลาย ๆ ท่านนะครับ บอกว่าให้ไปติดตามตัวเลขแนวทางของลูกกอกแมวนะครับ จะตรงกับองค์ปู่ดำบ่นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางขององค์ปู่ดำนะครับ เพราะว่าองค์ปู่ดำเพิ่นให้โชคเด้อเมื่อคืน เพิ่นให้ 12 นะครับ เพราะว่าเพิ่นเขียนให้ 612 นะครับ ผู้ใดตัดเล่นสองตัวก็น่าจะโชคดีนะครับ ผู้ใดยังบ่มีโชคบ่มีลาภนะครับ ก็ให้ติดตามในวันศุกร์นะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ ตอนนี้อยู่กับคุณป้ารำนะครับ ป้ารำเพิ่นกำลังจุดธูปนะครับ ลมมันแรงนิดหนึ่งนะครับ ก็ให้สาธุนะครับ
ที่ดอกไม้สวย
ป้ารำมันก็ขอพรขอโชคลาภเนาะป้าเนาะขอให้ FC เพิ่นโชคดีเนาะ
ให้โชคดีเด้องวดนี้เด้อ
ครับ
ป้ารวยเอ้ย ให้ถืกเด้องวดนี้
จะได้มีค่าหัวอาหารให้กับ
แม่น
แม่แมวเนาะครับเนาะ
คนงามคือบ่มา
คนงามสาวซาบ่ครับ <laughs> ไม่ได้ครับก็ยาสง่ามาเด็ก8ตัวเดียวเพิ่นเขียนมาให้บ่ชัดเจนนะครับ แต่ก็มีเด็ก8ทับ85ตรงเลยครับ จะ85สิแม่ ถ้าเป็น85จะตรง จะได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ เพราะว่าปูองค์ดำให้612แต่ปูองค์ดำเพิ่นให้ตรงๆนะครับ เมื่อคืนนะครับ ก็แสดงความดีใจกับผู้โชคดีนะครับ มารอลุ้นด้วยกันนะครับ
ถือหลายคนอยู่บ่
โชคดีหลายดอกครับ เพิ่นก็ได้ร่วมทำบุญมานะครับ สองท่านนะครับ สายบุญนะครับ เพิ่นให้มาซื้อผลไม้ซื้อธูปซื้อเทียนไปถวายให้กับทางปู่องค์ดำนะครับ ขอให้บุญกุศลนะครับที่ FC ที่ได้ร่วมทำบุญมานะครับ ก็ย้อนกลับไปหาท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่าเด้อครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภในวันศุกร์นะครับ วันพุธปูเพิ่นก็ให้แล้วนะครับ ตอนนี้มาตามตัวเลขแนวทางของลูกกอกแมว คุณป้ารำน้องข้าวทิพย์นะครับ
วันศุกร์วันเนาะ
ครับเป็นวันศุกร์ เป็นวันมีโชคมีชัยเด้อ ผู้ใดเข้ามาก็ ขอพรขอโชคลาภเป็นน้ำกันนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานน้ำกันเด้อครับเด้อ
เป็นศูนย์เสีย
ตัวแรกเป็นเลขศูนย์หรือปะ แต่เพิ่นเขียนให้ชัดเจนนะครับ ตัวแรกเป็นเลขศูนย์นะครับ FC ท่านใดนะครับ ที่ติดตามตัวเลขแนวทางของลูกกอกแมวนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ ในวันศุกร์ที่ 25 เมษายน 2568 นะครับ ขอให้โชคๆมันๆด้วยครับเด้อตัวแรกเพิ่นเขียนให้เป็นเลขศูนย์นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวที่2เพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ
แต่ว่าถูกอันนี้ชัดๆเนาะ
ครับ
นี่คือเลขห้า เลขห้าเลขสามตัวจัง
เป็นเลขเจ็ดปะ
เลขเจ็ดกันหัวเจ้าคนนะ
วันนี้น้องข้าวทิพย์นะครับ ว่าจะมาลองเพลงให้ฟังอยู่เด้อครับ เด้อถ้าฟังเสียงน้องข้าวทิพย์นะครับ FC หลายๆท่านนะครับ บอกว่าน้องข้าวทิพย์สวยมากนะครับ มือนั้นแต่ว่าบ่มีโชคด้วยครับ เด้อ
มีแต่สวยบอกว่ามีโศก
<laughs> มีแต่สวยนะครับ
07
อ่ะน้องกระทิบกำลังขายของนะครับเพิ่นปั้นน้ำอยู่นะครับ เพราะว่าลูกกอกแมวน้องข้าวทิพย์เป็นคนเลี้ยงนะครับ คุณยายนะครับ คุณป้ารำนะครับ เป็นคนนำมานะครับ
มื้อซุเราจุดไว้มื้อนั้นอัน อิหยังก็276น่ะ
ครับ
ยังติดเพอเวออยู่โอ้ บ่นำซุเรามันเป็นจั่งซี้ตลอด ไปเหลียวขึ้นเห็นอยู่ในธูปโอ้ยเลขออก
ก็ออกรัฐบาลไทย27 นะครับ
แม่น 27เนี่ย276เคยเราจุดได้ ชัดดีขนาด
ชัดเจนนะป่าเนาะ สาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ กับลูกกอกแมวนะครับ
โอ้ติดให้แหน่เถอะ
ป้ารำน้องข้าวทิพย์นะครับ ตัวแรกเป็นเลข 0นะครับตัวที่ 2เป็นเลข 7นะครับ
พารวยเอ้ยเอิ้นมาเด้อ
ชัดเจนมากนะครับ อันนี้เป็นคุณยายนะครับ คุณยายของน้องข้าวทิพย์นะครับ แต่คนเลี้ยงแมวคือน้องข้าวทิพย์นะครับ อ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นตัวที่3นะครับ ตัวแรกเป็นเลข0นะครับ ตัวที่2เป็นเลข7นะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ สำหรับพรุ่งนี้นะครับให้ไปตำลาวนะครับในวันศุกร์นะครับ 25 เมษายน 2568 นะครับนี่ครับคนเลี้ยงแมวน้องข้าวทิพย์นะครับ
ว่า
เรียนกับเก่งนะครับ เรียนกับเก่งนะครับลองเพลงกับมวลเด้อครับเด้อ อ่ะขอสักท่อนนี้ครับ
เอาเพลงเดินดง
เอาเพลงยังเนาะลองให้พี่ฟังเนาะสิไปประกวดเพลงไหน
เอาเพลงเดินดงไว้มันเป็นเพลง
ได้ครับ
มาบาดนี้สิเดินดงพลงไพรนี้คนหลายใจบ่ให้ผู้ใดฮู้ข่าวเจ็บปวดซ้ำย้อนคำว่าฮักจากเจ้าเลยอุกอังเอาหมองมนในใจ อ้ายคนหูเป็นสู่เก่าเฮียงสองบ่สมใจน้องเจ้าเลยมีผู้ใหม่ลมพัดต้องตอนยอดปลายไผ่มาคงคือใจเจ้าแท้เด้คนดี
ขอบคุณครับน้องข้าวทิพย์นะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ อ่ะ FC ท่านใดนะครับ วันนี้นะครับมาติดตามตัวเลขแนวทางลูกกอกแมว ป้ารำน้องข้าวทิพย์ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับพรุ่งนี้นะครับในวันศุกร์ที่ 25 เมษายน 2568 นะครับน้องข้าวทิพย์เป็นกระลองเพลงให้ฟังนะครับเด้อ อ่ะมารอลุ้นตัวที่ 3 นะครับ
070จ้ะพี่
ฮะ
070
เห็นคักแล้วบ่
นี่
โอ้พยักลาย007ปอน070นอน ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ เลขศูนย์มาปะ
ว่ามีเลขศูนย์ด้วยจ้ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันนะครับ
มันบ่ไปไสได้เลขเนาะ
ตัวสุดท้าย ครับ
มันเป็นหยังมันคือมาแต่เมื่อคืนนี่ก็
8112
แค่นั้นแหล้ว
ก็แสดงความดีใจกับผู้โชคดีนะครับสำหรับแนวทางของปูองค์ดำนะครับ ปูบังเขียนให้ชัดเจนนะครับ612นะครับปูองค์ดำเขียนให้นะครับ อ่ะเดี๋ยวตอนแรกนะครับ เย็นวันนี้นะครับ เวลา1 ทุ่มนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางของปูองค์ดำจะตรงกับลูกกอกแมวของคุณป้ารำนะครับ หรือว่าไม่ตรงกันนะครับ กับพิจารณาด้วยครับเดี๋ยวเพราะว่ามันเป็นตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภนะครับ เพราะว่า หลังจาก นะครับ หลังจากขอตัวเลขแนวทางกับลูกกอกแมวนะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคจะเดินทางไปตลาดนะครับ ไปซื้อผลไม้9อย่างนะครับ มาถวายให้กับทางปู่องค์ดำนะครับ โอ้เด็กศูนย์อยู่ที่ป่า
เลขศูนย์ไว้คืองามแต่ว่า มันบ่ทันได้ออกได้อาทิตย์นี้เนาะ
ครับ
ออกในแม่มื้อแลงโอ้มื้ออื่น
สาธุเนาะป่าเนาะ
เนาะ อืม
ขอ FC เพิ่นมีโชคมีลาภกับลูกกอกแมว
เพิ่นมีโชคมีลาภนำแหน่โอ้บ้าโดนแล้ว
เพราะว่า FC เพิ่นติดตามหลายหลายนะครับ เอาผู้ใดยังไม่มีโชคนะครับ ในวันศุกร์นะครับ ในวันศุกร์ที่ 25 เมษายน 2568 นะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของลูกกอกแมว คุณป้ารำน้องข้าวทิพย์นะครับ เพิ่นเขียนให้นะครับ 070 นะครับก็อย่าลืมตัดวิน2ตัวด้วยครับเดือ0770 และ 00 นะครับ
เคยมีเลยเนาะ
ครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ ก็ขอให้โชคดีในวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ กับโปงดำเย็นนี้นะครับ เวลา1 ทุ่มเลขมันจะตรงกันบอนะครับ กับลูกกอกแมวนะครับ สาธุเด้อ ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ อาจจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ชัดเจนมากนะครับ 070 นะครับ 070 ลูกกอกแมว ป้ารำน้องข้าวทิพย์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อสำหรับตำลาวพรุ่งนี้นะครับ ในวันที่ 25 เมษายน 2568 นะครับ ผู้ใดยังไม่มีโชคมืออื่นก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ สวัสดีครับ